เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หัวหน้าด่านกักกันสัตว์จังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะเขาก็ได้บอกว่าเนี่ยเขาได้จับกุมรถตู้คอนเทนเนอร์เย็นเนื่องจากว่าลักลอบขนมาขนอะไรล่ะขนเนื้อสุกรแช่แข็งจากต่างประเทศมาท่านผู้ชมนะฮะสืบเนื่องมาจากอย่างนี้เขาบอกก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้รับการข่าวจากสายลับว่าในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารเนี่ยเดี๋ยวจะมีรถตู้คอนเทนเนอร์เย็นเนี่ยนะแอบเอาเนื้อสุกรแช่แข็งที่ชำแหละแล้วเนี่ยมาในพื้นที่ท่านผู้ชมเขาก็ตั้งเลยตั้งชุดติดตามเลยท่านผู้ชมนะหาข่าวไปสรุปสุดท้ายเนี่ยไปเจอจริงๆไปเจอรถตู้คอนเทนเนอร์เย็นแช่แข็งเนี่ยแหละกำลังวิ่งอยู่ก็โบกเลยเข้าตรวจสอบเลยสรุปสุดท้ายเปิดตู้ออกมาท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นเนื้อสุกรที่ชำแหละและแช่แข็งเนี่ยเป็นกล่องเป็นกล่องเป็นกล่องประมาณสัก สิบถึงสิบห้า โลต่อกล่องหนึ่งน้ำหนักรวมๆก็ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ตันเจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจยึดรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อคันนั้นไว้พร้อมด้วยคนขับก็คือนายศรีสุวรรณกลางประพันธ์อายุ ห้าสิบหก ปี จากการสอบสวนนายศรีสุวรรณเนี่ยเขาให้การอย่างนี้หลังจากที่ตนขับรถสินค้าเนี่ยไปส่งที่สวรรณเขตฝั่งสปป.ลาวเนี่ยแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยนะขับรถข้ามฝั่งมาได้รับการว่าจ้างนะจากชิปปิ้งหน้าด่านเนี่ยของสวรรณเขตเนี่ยนะฮะให้นำสินค้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาส่งที่ฝั่งไทยที่มุกดาหารเนี่ยแหละแต่ตนเองก็ไม่ทราบนะว่าเขาแจ้งพิกัดกับศุลกากรเนี่ยว่าเป็นสินค้าอะไรในนั้น เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งข้อกล่าวหาเลยตามความผิดพรบโรคระบาดสัตว์พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สามสิบเอ็ด นำเข้าสินค้าปศุสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับท่านผู้ชมนะฮะพร้อมนำเนื้อสุกรเนี่ยที่ชำแหละแล้วเนี่ยนะในรถขนส่งตู้คอนเทนเนอร์เย็นเนี่ยนะฮะอายัดไว้ก่อนอายัดไว้ที่ด่านกักกันสัตว์มุกดาหารเพื่อรอตรวจหาโรคระบาดสัตว์ต่อไปแล้วก็คุมตัวนายศรีสุวรรณเนี่ยส่งตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารดำเนินคดีสอบสวนขยายผลต่อไปด้านหัวหน้าด่านกักกันสัตว์มุกดาหารเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการลักลอบนะนำเนื้อสุกรที่ชำแหละแล้วเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามาตลอดต่อเนื่องแต่ก็เป็นรถกระบะคันเล็กๆมาแบบตะตอนย้อนไปเรื่อยๆกองทัพมดอ่ะ แต่ครั้งนี้เนี่ยมันใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วก็พบเป็นครั้งแรกที่ใส่ตู้คอนเทนเนอร์แช่เย็นมาขนาดนี้จากการตรวจสอบแผ่นข้อความที่กล่องเนี่ยนะท่านผู้ชมนะที่เขาใส่เนื้อสุกรมาเนี่ยนะเขาพบว่ามันเป็นภาษารัสเซียที่มีระบุว่าเป็นผลิตบริษัทจำหน่ายผลิตเนื้อสัตว์แช่แข็งที่อยู่ในสหพันธ์รัสเซียและก็มีบริษัทเนี่ยในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเนี่ยเป็นผู้นำเข้ามาขายและก็ได้ถูกลักลอบนำเข้ามาถึงประเทศไทยเนี่ยแหละมันเป็นอย่างนี้นี่เองหมูแพงใช่ไหมเขาก็ลักลอบนำหมูเข้ามาแต่หารู้ไหมว่ามันอาจจะปนเปื้อนโรคไหมปนเปื้อนเชื้อต่างๆหรือเปล่าก็ต้องตรวจสอบก็ต้องขออนุญาตกันก่อนนะก่อนที่จะนำเข้ามาช่วงนี้หมูแพงบางท่านก็หันไปกินไก่บางท่านก็หันไปกินไข่บางท่านก็หันไปกินผัก แต่ไม่แนะนำนะอย่าเพิ่งไปอุดหนุนหมูที่นำเข้าจากต่างประเทศมาโดยหนีภาษีมาอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องทั้งเรื่องกฎหมายแล้วมันก็ไม่ถูกต้องทั้งเรื่องสุขลักษณะในการตรวจหาเชื้อด้วยเดี๋ยวมันจะเป็นโรคเพิ่มไม่ใช่อะไรหรอกขอบคุณนะครับสวัสดีครับ